สวัสดีค่ะวันนี้อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวเรามาดูตามติดช้อปปิ้งกันวันนี้ขอโทษค่ะจะมาซื้อครัวซองร้านอารินะคะเป็นแบบ อันนี้เขาดังคือเป็นไอ้นี่พายแอปเปิลอาโอโมริเดี๋ยวจะซื้อให้พี่เป็นอาหารเช้าแต่เขาบอกว่าตอนนี้มินิครัวซองอ่ะมัน119ได้10ชิ้นใช่ป่ะเขาซื้อ1แถม1อยู่อ่ะซื้อกล่องหนึ่งแถมกล่องหนึ่งวันนี้วันสุดท้ายเราเอาแบบ mix ไปแล้วกันเนาะก็คือว่าแอปเปิลอาโอโมริไง
แม่เคยกินยัง
เราเคยกินคือใจโลอ่ะเขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยแล้ว
จะเราไปกินที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่กินไม่รู้กินที่ไหนแต่ใจโลบอกร้านนี้อร่อยเราก็เลยลองมาซื้อกินบ้างแล้วมันก็อร่อยดีแต่ว่าแบบว่าเราไม่ได้ชอบกินไข่แอปเปิลมากก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อแต่ตอนหลังก็เห็นมีครัวซองมีอะไรก็เลยแล้วอันนี้มันมีโปรอยู่ก็เลยซื้อ ชิมเลยได้ไหม อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ตัวทองกรอบเหรอ
ใช่
ป้ากดชิมช่วงแรกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยต้องให้ช็อกโกแลตมันน้อย เดี๋ยวนะ ว้า เหนียวมือ มันเหนียว อันนี้ช็อกโกแลต อ่ะ
ตอน
ป้อน กินไปหนึ่งคำเลยเหรอ อันนี้เราชิมแบบหวานๆนะนี่อันนี้
อืม
อร่อยนะอร่อยนะ หอมมาก
ก็โอเคอ่ะ
อันนี้อร่อยมากนี่มันหวานๆเนี่ย
แต่ช็อกโกแลตมันน้อย
อ๋อหน้ามันอร่อยมากเลยหน้าหวานๆเนี่ยอร่อยมาก
อืม
แล้วครัวซองมันดีนะเราว่า มันไม่แบบแข็งๆอ่ะมันแบบอร่อยอ่ะ
เหรอ
วันนี้น่าจะไม่ได้แวะป๊อปมาร์ทนะคะเมื่อกี้ไปดูก็คนเยอะพอควรแล้วก็เขาวันนี้
เบื่อแล้วเหรอ
walk in ได้คือมันก็ดูแล้วยังไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้หรือเปล่าแล้วก็ตัวที่อาทิตย์เนี้ยมันเหมือนดราม่ากันเยอะมากเลยเพราะว่าเหมือนเป็นตัวที่เขาเลือกเขาจะซื้อกันอ่ะบู้สบายเหรอหรืออะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ติดตามมากเท่าไหร่แต่ว่าดราม่าแบบให้บอทจองคิวใช่ไหมแล้วก็ให้แบบ ไปจ้างคนมาต่อแถวแล้วก็ดราม่าว่ากันใหญ่เลยอะไรเงี้ยวุ่นวายไปหมดเลย เราก็เลยแบบอะไรเนี่ยน่าปวดหัวมันซื้อเพื่อความสุขไหม <laughs> ช่างมันแล้วก็เลยแบบอ่ะไม่เข้าแล้ววันนี้
ตอนนี้จะมาช็อปอะไร
จะมาดูร้านกาแฟชื่อว่าอะไรนะอูโน่ที่เป็นของพีทพัชระนะเขาบอกว่าคราวก่อนเรามาใช่ไหมแล้วคนแน่นมากเลยแบบว่ารอคิวมันเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าวันนี้จะโล่งแล้วยังอยู่ชั้นนี้หรอ
นี่ไงยังแน่นอยู่
เอาจริงเหรอ โอ้คนเต็มเลย
โห
งั้นก็ไม่กินไหมคนเยอะไม่ไหวให้มันซาซาก่อน
เอ้ยหรือไม่ใช่ อ๋อใช่ดีดูดิ
การเซลเอ้ย อ๋อเออคนเยอะมากแต่มันก็ไม่รู้มีกาแฟที่เรากินหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนได้ไหม Waiting time อ๋อมันมีบอกด้วยว่า25นาทีรอคิว
อืม ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่คือไอ้ร้านเนี้ยที่ป้าไปดูรีวิวมาเขาบอกว่า
ทำไมคนเยอะ
มันจะมีกาแฟดังอ่ะชื่อว่ากาแฟเกียชาเป็นพันธุ์พิเศษที่ปกติมัน
เกอีชา
จะแพงมากอะปกติอะ
เออ
แต่ที่นี่เขาขายราคา85 บาทขายถูก
อ๋อคนแล้วมันอร่อยเหรอ
<laughs> เราไม่กินกาแฟไม่รู้อ่ะ
เออคนเยอะมา
คอมเมนต์มาหน่อยกันน้องๆว่าอร่อยไหม
กเลยอ่ะ
แต่เขาอาจจะไม่มีกาแฟแบบที่แม่กินมากกาแฟเย็นกาแฟอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะจะมีแต่กาแฟที่มันแบบอะไรพิเศษพิเศษแม่กินไม่เป็นแม่กินเป็นแต่คาราเมลมัคคิอาโต้
เอาแม่ไปไหนเนี่ย
ซื้อเสื้อไปดูเสื้อนิดนึง เสื้อมันเก่าๆหมดแล้ว
ร้านอะไรครับ
ก็เดินเข้าไปดูในห้างอ่ะไม่รู้มีอะไรบ้างอ๋อหรือว่าตรงนี้
ชั้นนี้แหละคุณแม่นี่ไงเป็นนี้
อ๋อเออใช่
ใช่ไหม
อืม น่าจะอยู่ตรงโน้น
นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง EP นี่ก็แม่เคยซื้อป่ะ
EP ไม่ก็อาจจะเคยนานแล้วแต่มันไม่ใช่แนวเราดูดิแบบเนี้ยมันไม่ใช่แนวเรา
อ๋อมันจัดใหม่ป่ะ
เออมัน
มันควรจะอยู่แถวนี้ป่ะ
เขาจะเวียนไปเรื่อยๆแบบป้ามันไม่ได้แบบอยู่ที่เดิมเข้าใจแบบสมมติเดือนนี้เขาก็จะเปลี่ยนตำแหน่งร้านอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่อย่างละยี่ห้อนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ มีแบบยี่ห้อใหม่ๆเข้ามาเออแต่ดีฟรายก็อยู่ตรงนี้ตลอดนะ ยี่ห้อที่จะซื้อเขาไม่อยู่แล้วเขายกบูธออกไปแล้ว
ยี่ห้ออะไรคะ
ก็บอสซินี่คือตอนแรกเป็นพอร์ตแลนด์ใช่ป่ะที่ใส่อยู่ก็ไม่อยู่บอสซินี่ตอนนี้เราก็ต้องไปซื้อที่เซนปิ่นหรือไม่ก็
แม่ก็ดูยี่ห้ออื่นสิ
เดอะมอลล์ ดูแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เข้ากับเราเลยมันใส่ไม่ได้ คือที่นี่เขาไม่ขายเสื้อผ้าแบบแนวเราหรือเปล่า เราเดินดูแล้วเมื่อกี้วนๆมันไม่ได้เนี่ยแบบเนี้ยใส่ได้ไหม ได้ไหม
อืมไม่ได้
อืมก็ไม่ได้ไงเหตุผลที่เขาไม่เขายกออกไปคืออะไรเขาขายไม่ดีอะเหรอ
เขาคงมีแม่ซื้อคนเดียวมั้ง
ฮะจริงเหรอ
ก็นี่ไงแบบเนี้ยแม่ใส่ได้นี่ไง
แบบเนี้ยเหรออ๋อ
นี่ ยี่ห้ออะไรคะ
อันนี้ยี่ห้อ เออลัมนัสอะไรไม่รู้ว่าไม่ชอบแบบฟ้า
เนี่ยพวกนี้ก็เหมือนสายแม่แบบเนี้ยเนี่ยสีเขียว
นี่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
สีฟ้าสวย
เนี่ยเหรอ
เอ้ยคล้ายๆแบบเดิมแม่ใส่ประจำนั่นแหละ
ไม่คล้ายอ่ะเราไม่เคยใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ตัวเท่าไหร่นี้ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
1,390
เพราะวัสนีราคาเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะใกล้เคียงแบบนี้แต่บางทีมันมีรถมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เซลล์15%
อ๋อเดี๋ยวซื้อกางเกงขาสั้นไปใส่ดีไหม กางเกงขาสั้น อย่างเงี้ย
มียี่ห้ออะไร
ดีฟลายเผื่อไปใส่ทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ป่ะไม่รู้มีแบบไซส์ใหญ่ไหมคะ ลองกางเกงขาสั้นพอดีจะไปทะเลใช่ไหม
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 1,390แต่ว่ามันลดมั้ง
นี่110คุณแม่ เราหยิบมาดูสีสีแดง
เว้ยเห็นสีก็ไม่กล้าใส่แล้วป้าฟ้าไม่เอา เอาเบอร์ L เอา L นี่ค่ะแล้วก็เอาสีขาวกับสีครีม มันมีสีกากีกับสีเขียวด้วยแต่ไม่เอา เอาสองสีนี้พอ อ่ะซื้อกางเกงมา2ตัวลด 20% แล้วก็ on top ไปอีก 15% ใช้บัตรเครดิตไง on top อีก 15% นะคะ
อ่ะมาดูร้านอื่นบ้างคุณแม่
ดูร้านอื่นบ้างเอสปาด้าอันนี้ก็เมื่อก่อนเคยซื้อใส่เหมือนกันนะ
ต้องลายดอกๆเท่านั้นมั้ย
ไม่ดอกเท่านั้นหรอกแบบลายอื่นก็ได้แต่เอาให้มันแบบเป็น เราชอบอะไม่รู้
มันภาพมันมั้ง
ใช่ถ้าผ้า
ต้องฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ย
มันเราก็จะไม่ชอบนะ มันไม่ได้อะ ดูแล้วคือแล้วแต่คอลเลกชันด้วยบางทีแบบสมมติเอสปาด้าออกแนวนี้มาแล้วเราชอบเราก็จะอาจซื้อหลายตัวแต่ตอนนี้เป็นช่วงลายแบบนี้ ในคอลเลกชันนี้ก็ไม่ซื้ออะไรเงี้ยมันจะมีอยู่บางช่วงที่ออกมาแบบที่เราชอบหลายๆแบรนด์เราก็จะซื้อหลายหลายอันไง
ช่วงลายดอกฮิตป่ะใช่ไหม
<laughs> ช่วงไหน
นี่ไงยี่ห้อนี้แม่เคยซื้อนี่
ใช่ แต่ว่าซื้อไปเราไม่ได้ใส่แทบไม่ได้ใส่เลยอะใส่แล้วดูไม่ใช่ตัวเรายังไงไม่รู้อะ
แล้วก็ EP แม่เคยซื้ออ่ะไป
ก็เคยแต่ดูดิช่วงเนี้ยเมื่อกี้แม่เห็นแล้วเขาออกมาแนวเนี้ย
ฮะ
<laughs> ไม่ใส่ไม่ได้ มันใส่ไม่ได้อ่ะ
คือลายดอกกำลังหมดไปเหรอคุณแม่
ไม่รู้เขาก็เป็นแบบแนวหวานหวานแบบเนี้
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
ยแนวหวานหวาน
อันนี้ ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่เอามันมีอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่มันมีขายตัวสั้น
ใช่ตัวสั้นแต่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เห็นเรานึกถึงนายหญิงอยู่แต่ว่าเรา
นี่นี่นี่อันนั้น
อันนี้มันเดี๋ยวนะ ไม่ได้อันนี้มันเป็นแนวแบบ ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไปกันเถอะไม่ใช่แนวเรา
วันก่อนแม่ที่แม่ว่าป้าไปเรื่องมาหาเสื้อไม่ได้ในห้างนี้ ใช่ไหม
เออใช่
แม่หาไม่ได้เหมือนกัน
มันแล้วแต่ช่วงไงบางช่วงก็มีบางช่วงก็ไม่มีไงเอาแค่นี้แหละได้ขาสั้นก็พอละใส่เสื้อเดิมๆไปก่อนโอเคก็ซื้อประมาณนี้นะ แล้วก็พอละกลับบ้านบ๊ายบาย
นี่เสื้อสนุปปี้
เห็นแล้วมันเป็นเสื้อยืดร้านที่ฟลายไงเมื่อกี้